วันมงคลเริ่มต้นด้วยข่าวสำคัญนะครับพสกนิกรชาวไทยทั่วประเทศครับได้ร่วมทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ที่ท้องสนามหลวงนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีและข้าราชการร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีสมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามประธานฝ่ายสงฆ์และมีพระราชาคณะสิบรูปพร้อมด้วยพระสงฆ์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่รูปเจริญพระพุทธมนต์และรับบิณฑบาต ที่มูลนิธิป่ารอยต่อได้จัดพิธีถวายพระพรชัยมงคลโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณประธานมูลนิธิป่ารอยต่อห้าจังหวัดเป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะถวายราชสดุดีและถวายพระพรชัยมงคลหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อแสดงความจงรักภักดีและช่วงท้ายผู้เข้าร่วมพิธีร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีถวายพระพรชัยมงคลด้วยครับ
ส่วนที่วัดทุ่งเศรษฐีจังหวัดขอนแก่นประชาชนเข้าวัดทำบุญถวายภัตตาหารและเครื่องสังฆทานถวายแด่พระสงฆ์และร่วมสวดเจริญพระพุทธมนต์นะคะแล้วก็เพื่อเป็นสิริมงคลถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนที่เทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาเจ้าคณะอำเภอพระนครศรีอยุธยาเจ้าวาดวัดศาลาปูนและคณะสงฆ์พร้อมด้วยมูลนิธิพระคชบาลจากวังช้างอยุธยาและพะเนียดนำช้างห้าเชือกร่วมถวายพระพรชัยมงคลโดยมีประชาชนร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและร้องเพลงสดุดีจอมราชานอกจากนี้ยังมีกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลาจำนวน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบ ตัวลงคลองเมืองเพื่อเป็นการอนุรักษ์สัตว์น้ำแหล่งพ่อแม่พันธุ์สัตว์น้ำฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ
ที่จังหวัดนครราชสีมาบริเวณอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีอำเภอเมืองนครราชสีมานายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานประกอบพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน เจ็ดสิบสี่ รูปโดยมีประชาชนทุกหมู่เหล่าสวมใส่เสื้อผ้าไทยและเสื้อสีเหลืองร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียงและถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีของแผ่นดินขณะที่ริมแม่น้ำโขงที่ถนนข้าวเม่าตำบลบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนำผู้บริหารพ่อค้าแม่ค้าประชาชนร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายสัตย์ปฏิญาณตนเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและเป็นพลังของแผ่นดินดูแลทุกสุขประชาชนให้สมกับการเป็นข้าราชการของแผ่นดินครับ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะท่านกำนั ท่านนายกคะ
ครับ ครูปริยัติคุณาวุฒินะครับรองเจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เรากาชาติแล้วนะครับเป็นน้ำน้องปุ๊บ ข้าวสารนะครับคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับของเมือง
เป็นการทำบุญนะคะครั้งใหญ่อย่างที่บอก
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ